วันสุนทรภู่นี้ใครเบื่อวาดสุดสาครแบบเดิมๆ ต้องดูคลิปนี้ กับไอเดียวาดสุดสาครขี่ม้านิลมังกรในสไตล์มังงะ เริ่มจากวาดใบหน้าให้ดวงตาคมกริบแบบพระเอกมังงะ วาดท่าทางดูมั่นใจ พร้อมออกผจญภัยตามหาพระบิดา วาดหัวม้านิลมังกรให้ดูดุดันแต่สง่างาม เส้นแผงขนวาดเป็นเปลวไฟสะบัดพริ้วปลิวตามลมไปเลย ส่วนลำตัวของม้าอย่าลืมใส่ลายเกล็ดเป็นเส้นโค้งซ้ำๆแบบนี้ลงไป ช่วยให้เท่ขึ้นคูณสิบ และนี่คือรูปวาดสุดสาครในสไตล์มังงะ ถึงเวลาลงสีให้สุดกันแล้ว ชุดลายเสือใช้สี number เจ็ดสิบเก้า เป็นพื้น แล้วเก็บลายเข้มๆด้วย number สี่สิบแปด ส่วนหัวม้าใช้ number สามศูนย์หก ลงพื้น แล้วเกลี่ยด้วย number ห้าสิบหก ให้ดูมีมิติ แผงขนพริ้วๆ ใช้ number ห้าสิบเอ็ด ผสม number ศูนย์สอง จะได้สีที่ดูลื่นตา มีพลังเหมือนหลุดจากการ์ตูน ที่ทำให้การระบายสีดูมังงะได้ขนาดนี้ ก็เพราะใช้สีไม้ Renaissance สีสดระบายลื่น ด้วย pigment ระดับ artist ระบายแล้วงานไม่ drop เลยสักนิด สุดสาครเวอร์ชันนี้ใครเห็นก็ต้องว้าวแน่นอน ใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามไว้นะ